อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เกมรุกมหาโหดเจาะ 1,000 ประตูของแมนซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า สำหรับ 1,000 ลูกที่ว่าแบ่งเป็น 652 ประตูในพรีเมียร์ลีก 103 ประตูใน FA คัพ 66 ประตูจากลีกคัพ และ 4 ประตูจากเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ 169 ประตูในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รวมถึง 6 ลูกจากรอบคัดเลือกของศึกแชมเปี้ยนส์ลีก และเราก็จะมาพูดถึงเกร็ดเกี่ยวกับ 1,000 ประตูนี้กันสักหน่อย ผลงานในช่วง 1 ซีซั่น ฤดูกาล 2018 และ 2019 คือฤดูกาลที่แมนซิตี้ยุคของเป๊ปยิงได้เยอะที่สุด ทำไปได้ถึง 169 ประตูเลยทีเดียว แบ่งเป็น 95 ประตูในลีก 26 ประตูใน FA คัพ 16 ประตูในลีกคัพ 30 ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีก และ 2 ประตูในคอมมูนิตี้ชิลด์ ส่วนอันดับ 2 ในชาร์ตคือฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ที่ทีมของเขายิงไปได้ถึง 150 ประตูด้วยกัน โดยซีซั่น 2019 ถึง 2020 ได้อันดับ 3 ด้วยผลงาน 149 ลูก ขณะที่ฤดูกาลปัจจุบัน แมนซิตี้ยิงไป 139 ลูกด้วยกัน ประตูของแมนซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในแต่ละฤดูกาล ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 122 ลูก ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 143 ลูก ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 169 ลูก ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 149 ลูก ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 131 ลูก ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 150 ลูก และฤดูกาลปัจจุบัน 139 ลูกและยังไม่จบฤดูกาล หากถามว่าใครที่ทำประตูให้แมนซิตี้ในยุคของเป๊ปได้มากที่สุดแล้วล่ะก็ เชื่อได้ว่าชื่อของเซอร์คิโอ เกโรกุลคงโผล่มาเป็นลำดับต้นๆในใจของหลายคน ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้น เพราะอาเวโรยิงไปถึง 124 เม็ดด้วยกัน อันดับ 2 ในชาร์ตดังกล่าวได้แก่ราฮีม สเตอร์ลิงที่ทำไปได้ 120 ลูก โดยที่เกเบรียล เคซุสรั้งอันดับ 3 จากจำนวน 95 ลูก ส่วนคนที่ยังอยู่กับแมนซิตี้มาจนถึงปัจจุบัน และยิงให้ทีมของเป๊ปมากที่สุดคือเควิน เดบรอยน์ 79 ลูก อันดับดาวซัลโวของแมนซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า อันดับ 1 เซอร์คิโอ เกโรกุล 124 ลูก อันดับ 2 ราฮีม สเตอร์ลิง 120 ลูก อันดับ 3 กาเบรียล เคซุส 95 ลูก อันดับ 4 เควิน เดบรอยน์ 79 ลูก อันดับ 5 ริยาด มาเรส 78 ลูก อันดับ 6 ฟิล โฟเดน 59 ลูก อันดับ 7 อินคาย กูโดกัน 54 ลูก อันดับ 8 แบร์นาร์โด ซิลวา 53 ลูก อันดับ 9 เออร์ลิง ฮาแลนด์ 51 ลูก และอันดับ 10 ลีรอย ซาเน่ 39 ลูก ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก กวาร์ดิโอล่าถือเป็นกุนซือคนที่ 3 เท่านั้น ที่สามารถทำให้ทีมของตัวเองทำประตูจากการลงเล่นในทุกรายการได้ถึงหลัก 1,000 ลูก โดยอีก 2 คนคือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการแมนยูไนเต็ดกับอาร์เซน เวนเกอร์อดีตนายใหญ่ของอาร์เซนอล อย่างไรก็ตาม ประตูที่ 1,000 ของแมนซิตี้ในยุคของเป๊ปเกิดขึ้นจากเกมนัดที่ 404 เท่านั้น ทำให้เป๊ปถือเป็นกุนซือที่ทำให้ทีมจากพรีเมียร์ลีกยิงครบ 1,000 ลูกจากทุกรายการได้เร็วที่สุด โดยสถิตินี้เดิมทีเป็นของเวนเกอร์ที่ทำได้ตอนคุมอาร์เซนอล โดยทำได้นัดที่ 554 ส่วนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเกิดขึ้นในนัดที่ 601 ของเจ้าตัวกับแมนยูไนเต็ด ซึ่งหากคิดเป็นค่าเฉลี่ยแมนซิตี้ยุคของเป๊ปก็จะทำได้ถึง 2.4 ลูกต่อ 1 เกมเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นหากนับตั้งแต่ที่เป๊ปเข้ามากุมทัพแมนซิตี้เมื่อช่วงกลางปี 2016 แล้วก็ แมนซิตี้ในยุคของเขาก็ถือเป็นทีมที่ทำประตูได้เยอะที่สุดหากเปรียบเทียบกับทุกทีมใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปอีกต่างหาก โดยถ้าดูแค่ทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันแล้วลิเวอร์พูลคือทีมที่อยู่ในอันดับ 2 โดยถ้าดูแค่ทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันแล้วลิเวอร์พูลคือทีมที่อยู่ในอันดับ 2 ด้วยผลงาน 797 ประตู ตำนานคนใหม่เปิดใจ ฟังฮาแลนด์เปิดปากในห้องแต่งตัวหลังทุบสถิติ เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าแมนซิตี้จัดแจงพูดเปิดใจในห้องแต่งตัวหลังสร้างสถิติยิงประตูได้มากที่สุดต่อ1ซีซั่นของการฟาดแข้งพรีเมียร์ลีก ฮาแลนด์สร้างชื่อได้อย่างยิ่งใหญ่หลังยิงได้อีกหนึ่งประตูในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านยำใหญ่เวสต์แฮม 3-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทำให้สตาร์วัย 22 ทะลวงประตูไปแล้ว 35 ลูกทุบสถิติ 34 ประตูใน1ซีซั่นที่แอนดี้โคกับอลันเชลเลอร์ถือครองร่วมกัน และที่สำคัญฮาแลนด์ลงเล่นในกับเรือใบสีฟ้าในเกมลีกไปแค่ 31 นัดเท่านั้น นั่นหมายความว่าฮาแลนด์มีสิทธิ์สร้างผลงานสอยตะข่ายได้มากขึ้นกว่านี้อีก อย่างไรก็ดีหลังจบเกมขยี้ขุนค้อนฮาแลนด์ได้กล่าวเปิดใจในความสำเร็จดังกล่าวตามระเบียบหลังเข้ามาในห้องแต่งตัว ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรไปมากกว่านี้แต่ผมมีความสุขมากและขอบคุณพวกคุณเป็นอย่างมาก 35 ประตูในพรีเมียร์ลีกขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่ให้การสนับสนุนมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากไม่มีพวกคุณทุกคนเราจะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ ด้านเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมเอ่ยถึงความสำเร็จของลูกทีมคนเก่งว่า ทุกคนแฮปปี้ที่ได้เขามาอยู่กับเรา สถิติจะถูกทำลายไม่ช้าก็เร็วบางทีอาจเป็นเขาเองก็ได้ในอนาคตเพราะเขาจะยิงประตูได้มากขึ้น แต่แอนดี้โคกับอลันเชลเลอร์เป็นกองหน้าที่น่าทึ่งและผมคิดว่าเขาคู่ควรกับสิ่งนี้ แม็กอลิสเตอร์สุดแฮปปี้อยู่ไบรตันแม้ทีมใหญ่รุมฉกอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์แข้งตัวเก่งของไบรตันเปิดใจถึงอนาคตของตัวเองว่ามีความสุขกับการเล่นให้กับทีมอย่างมากหลังตกเป็นข่าวกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ แม็กอลิสเตอร์สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับไบรตันรวมถึงเป็นแกนหลักพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปลายปีที่แล้วทำให้ได้รับความสนใจจากหลายทีม ลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดและเชลซีต่างให้ความสนใจกองกลางฟ้าขาวรายนี้อย่างมากและพร้อมเปิดศึกแย่งตัวกันในช่วงซัมเมอร์ หลังยิงจุดโทษให้ไบรตันเอาชนะแมนยูอย่างสุดระทึกในช่วงทดเจ็บ 1-0 แม็กอลิสเตอร์เปิดใจถึงอนาคตของตัวเองว่ามีความสุขอย่างมากในการเล่นให้กับไบรตัน ผมอยู่ที่นี่มา3 ปีครึ่งแล้วผมรู้ว่าสโมสรมอบอะไรให้กับผมผมซาบซึ้งใจมากจริงๆและมีความสุขจริงๆที่ได้อยู่ที่นี่นี่เป็นทีมที่สุดยอดเป็นเหมือนครอบครัวดังนั้นทุกๆครั้งที่ผมอยู่ในสนามผมจึงสนุกมากๆกับการได้อยู่ที่นี่ เอียนไรท์อดีตกองหน้าอาร์เซนอลแนะทีมเก่าให้โอกาสจอร์จินโญ่กองกลางจอมเก๋าลงตัวจริงมากยิ่งขึ้น จอร์จินโญ่ย้ายจากเชลซีมาร่วมทัพอาร์เซนอลในตลาดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่บทบาทส่วนใหญ่ยังเป็นสำรองของโทมัสปาเต้ อดีตแข้งนาโปลีได้โอกาสลงตัวจริงในนัดล่าสุดและทำผลงานได้ดีช่วยทีมเอาชนะเชลซี 3-1 ทำให้ยังมีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเอียนไรท์มองว่ากองกลางทีมชาติอิตาลีน่าจะได้โอกาสลงสนามมากขึ้นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลซึ่งโปรแกรมต่อไปของอาร์เซนอลเจองานหนักอีกนัดเพราะจะออกไปเยือนนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม ผมขอพูดอะไรสักอย่างถึงจอร์จินโญ่ได้ไหมผมอยากเห็นเขาอยู่ในทีมอย่างสม่ำเสมอในตอนนี้จริงๆวิธีการที่เขาคุมจังหวะเกมให้เรา กับการมีเซเซนโก้ตรงนั้นด้วยมันดีมากเมื่อพูดถึงโอเดการ์ดคนนี้ก็เหมือนศิลปินเขาช่างสง่างาม นิวคาสเซิลให้ความสนใจลอโวมาเย่กองกลางของแรนตามรายงานจากฟุตแมกาโต มิดฟิลด์วัย 25 ย้ายไปร่วมทีมแรนเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาที่แรกเจออาการบาดเจ็บเล่นงานแต่หลังจากนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกลายมาเป็นแกนหลักของสโมสร อย่างไรก็ตามมาเยอร์ผลงานตกไปอย่างมากตั้งแต่หลังจบศึกฟุตบอลโลก 2022 ทำให้หลุดจากทีมตัวจริงของแรนแถมช่วงที่ผ่านมาโดนบรูโน่เซเนซิโอเมินมาตลอด และส่วนใหญ่มีสถานะเป็นตัวสำรอง กระนั้นฟุตแมกาโต้ระบุเจ้าตัวยังคงได้รับความสนใจจากหลายทีมหนึ่งในนั้นคือนิวคาสเซิลที่พร้อมเข้าหาในตลาดหน้าร้อนนี้ คาดว่าแรนไม่ปิดโอกาสปล่อยตัวกองกลางชาวโครเอเชียออกจากทีมแต่ต้องมีเงื่อนไขต้องได้เงินค่าตัว 40 ล้านยูโรในหน้าร้อนเพราะนักเตะยังมีสัญญายาวไปจนถึงกลางปี 2027 ผลงานในฤดูกาลนี้ลงไปแล้ว 37 เกมทำไป 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของนิวคาสเซิลแสดงความสนใจดึงเนย์มาร์มาร่วมทัพในฤดูกาลหน้าตามรายงานเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา นายทีมมินิตระบุกรณีดังกล่าวมาจากการสอบถามแหล่งข่าวภายในสโมสรที่เผยว่ากำลังแสดงท่าทีให้ความสนใจกองหน้าวัย 31 ของปารีสแซงต์แชร์แมง ในรายงานกล่าวต่อไปว่ากลุ่มถือหุ้นใหญ่ที่สุดของสาลิกาดงเชื่อมั่นในสถานการณ์ของสโมสรว่าจะสามารถรักษาพื้นที่โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จจุดดังกล่าวจะช่วยให้การเจรจากับเนย์มาร์ง่ายมากยิ่งขึ้น ช่วงก่อนหน้านี้มีรายงานเผยว่านิวคาสเซิลสนใจดึงคริสเตียโนโรนัลโดกลับคืนพรีเมียร์ลีกแต่สถานการณ์ดังกล่าวเปลี่ยนไปเพราะหลายฝ่ายมองว่า CR7 ไม่น่าจะเข้าระบบของเอ็ดดี้ ฮาว